อ้าวอยากกินขนมก็ต้องรีบกินข้าวให้หมดค่ะ โอ้โห งานนี้มีขอดจานเลยจ้า เรื่องขนมแล้วสู้ไม่ถอยค่ะ คุณยายส้มจุกเรา
โอ้โหรีบกวาดใหญ่เลยจ้า ขนมแกะห่อรอแล้วจ้ะ คุณยายกวาดจานจนเกลี้ยงเลยจ้ะอร่อยไหมคะ เอาอะไรต่อคะเสร็จแล้วเอาอะไรต่อ อันแน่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 มีเล็งมีเล็งโอ้โห จัดการแล้วค่ะ งานนี้ไม่หยิบนะคะ <laughs> ตักแบ่งเอาค่ะเดี๋ยวติดคอ อร่อยไหม ขนมอะไรคะนะ อะไรคะนะขนมอะไรคะนะ โอ้มีโชว์มีโชว์โชว์ด้วยเหรอคะ อ๋อค่ะโอ้ อ๋อเอาขอบคุณค่ะไม่เอาค่ะยายกินเลยยายกินเลยเอาตามดวกเอาเลยค่ะ เออเอาเถอะเอาเถอะยายกินเลย กินเลยค่ะยายกินเลยตามสะดวกเลยค่ะ อ๋อเอาเลยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ใจดีด้วยนะมีแบ่ง